ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่นี่มากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนทางไลฟ์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานข้างหลังด้วยนะครับ
เขาบอกให้ bye bye คนในไลฟ์
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าเขาโบกมือให้เรา เอ้าก็ปกติเวลาแบบงานนี้ก็จะแบบมีเขาเรียกว่าอะไร
ก็เขาบีบแล้วเขามึงไม่ฟังไง
อ๋อเหรอ จำได้แต่ก็นึกว่าตัดไปตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้ยังอยู่ปะยังไลฟ์อยู่ปะครับ
ยังเมื่อกี้ไฟขึ้นแดงอยู่เลย ไม่ไลฟ์แล้ว คัดแล้วใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่นี่นะครับ
ที่นี่นะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่อใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับโอเคครับ
ครับผมอ้าวพี่อาร์มสวัสดีครับ
เหมือนเพิ่งเจอเนาะ
อ้าวเหรอครับ
<laughs> ลงมาพักผ่อนก่อนไหม
ได้เสมอได้ครับ
เดี๋ยวจะมีกิจกรรมถ่ายภาพร่วมกับแฟนคลับนะครับ5-2นะครับกับโอมณนนท์นะครับผมตอนนี้ให้น้องได้ไปบอกว่าดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะฮะ
ครับผม
อะไรตาอะไรจ๊ะ <laughs> ยังไง ยังไง อ่ะ
ใจมันดันไปเพลอนึกถึงตอนเธอเข้ามาทักเธอจะรู้บ้างไหมว่ามีคนที่มันคิดถึงเธอในตอนนี้ นะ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 
กำลังจะหลับจะนอนทีไรทุกครั้งต้องเผลอไปคิดถึงเธอมันทำให้ฉันนอนไม่หลับเพราะฉันนั้นได้แต่นั่งเพ้อคิดถึงหน้าเธอทุกครั้งจะเอาใจผมสั่นไหวแล้วเป็นอย่างนี้แล้วคืนนี้แล้วผมจะได้นอนไหม ไม่คิดถึงเธอตลอดเวลาถ้าเป็นไปได้จริงๆก็อยากให้เธอนั้นกลับมาหาจะได้มานอนข้างๆกันในวันที่ฉันนั้นยังไม่มีใครจะได้มาหาหรือคุยให้เธอนั้นเคลิ้มและเธอก็หลับไป
อยู่ในฝันเธอจะเป็นจำเนื้อไม่ได้ทำให้ใจฉันหวั่นไหว แค่มองตาเท่านั้นก็ทำให้ คืนนี้เป็นคืนที่ดี มา5คนพร้อมแล้วใช่ไหมครับเชิญบนเวทีเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้ ให้ผู้โชคดียืนด้านหลังใช่ไหมครับ แต่ว่าเก้าอี้ค่อนข้างสูงนิดนึง ยืนด้านหลังเลย ขยับมาได้อีกครับ โอเค นะครับ ตรงกลางชิดมาข้างหน้านิด กล้องไหนครับ กล้องที่โบกมืออยู่นะครับ จ๋า โอเค อย่าเงยหน้ามากเพราะ face shield มาสะท้อนกับไฟนะครับผมเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าตัวเองนะครับก้มๆนิดนึงแบบกดๆนะฮะ1 2แชะ อ๋อมีส่วนเกิน มีส่วนเกินหนึ่ง <laughs> โอเค ยิ้มหวานๆเลย โอเคครับเบอร์6ถึงเบอร์10 standby ข้างเวทีได้เลยนะครับจะได้รวดเร็วนะครับผม ขอบคุณมากครับ6ถึง10ขึ้นเวทีได้เลยครับผมแล้วก็11ถึง15 standby ข้างเวทีได้เลยครับ6ถึง10ขึ้นได้เลยนะครับ11ถึง15รบกวน standby ด้านข้างได้เลยนะครับจะได้ต่อกันเร็วๆเนาะจะได้ไม่กลับบ้านดึก โอเค ถ้าพร้อมแล้วมองกล้องตรงกลางนะครับ1 2 3แชะ1 2 3แชะ โอเคขอบคุณครับเชิญเซตต่อไปเลยครับ11ถึง15บนเวทีได้เลยครับผมแล้วก็รบกวน16ถึง20 standby ข้างเวทีด้วยครับ16ถึง20 standby ได้เลยนะครับ โอ้ยแก๊งนี้แซ่บมากมากันคนละสีเลย colorful เลย16ถึง20อยู่ไหนครับ standby ให้ดูหน่อย16ถึง20 standby เลยครับ ทีมนี้ครับ1 2แชะ1 2 3แชะโอเคสวยงามขอบคุณครับ โอเคเซตต่อไปเชิญเลยครับ ต่อไป21ถึง25อยู่ข้างเวทีได้เลยนะครับ21ถึง25เชิญข้างเวทีได้เลยนะครับ โอเค center ไหม center ไหม ได้ไหมครับ กดหน้าลงนิดนึงนะครับเดี๋ยว face shield มันจะสะท้อนนะครับ <laughs> อ๋อตรงกลางกดมากไป โอเค bye 1 2แชะ1 2แชะ เงาเยอะมากนะครับผม เชิดหน้าหน่อยโอเค1 2 3เพื่อภาพที่สวยงาม ได้ไหมจ๊ะขอบคุณครับ21ถึง25ขึ้นมาได้เลยครับแล้วก็26ถึง30 standby ข้างเวทีได้เลยครับ เชิญครับเชิญครับ เตรียมพร้อมนะครับยิ้มหวานนะครับ พี่เสื้อขาวขยับออกนิดนึงนะครับ มองกล้องนะครับทุกคน1 2 3แชร์1 2 3แชร์ นี่แน่ขอบคุณครับ เซตต่อไปเชิญเลยครับ ต่อไป31ถึง35 standby ข้างเวทีนะครับ เซตนี้เตรียมพร้อมนะครับผม สักครู่สักครู่ ได้ไหมครับ พร้อมแล้ว1 2 3 1 2 3แชร์ ขอบคุณครับผม ได้เลยจ้า เซตต่อไปเชิญครับ31ถึง35 36ถึง40รบกวน standby ข้างเวทีเลยนะครับผม มองกล้องตรงกลางเลยนะครับ1 2 3แชร์1 2 3แชร์โอเคขอบคุณครับ เซตต่อไปเชิญบนเวทีได้เลยครับ36ถึง40นะครับผมเชิญเลยครับบนเวทีเลยครับ ได้ไหมจ๊ะโอเค ล้างมือกันก่อนนะ มา41ถึง45 standby ข้างเวทีได้เลยนะครับ โอเค41ถึง45 standby ได้เลยนะครับเซตนี้บนเวทีมีแค่4ท่านเนาะโอเคครับ โอเค แป๊บนึงนะ งั้น ครับโอเคได้ไหมครับ แชร์1 2 3แชร์ โอเคตากล้องสั่งเก่งเหมือนกันนะดีๆกดหน้าลงนิดนึงนะครับการ reflect นะครับ ผมแป๊บนึงช่างผมอยู่ไหนรบกวนมาทำผมให้ผู้โชคดีหน่อยแล้ว สวยงาม1 2 3แชร์ ได้ไหมจ๊ะอีกรูปนะครับ1 2 3งามมากจิตรกรรมฝาผนังขอบคุณครับ เซตต่อไปเชิญเลยครับผม อันนี้ถึงเท่าไหร่แล้ว46ถึง50เซตสุดท้ายเชิญข้างเวทีเลยครับ โอเค ไว้ ได้นะไม่มีใคร reflect นะครับถ้าไม่มีก็1 2 3แชร์1 2 3แชร์ ได้ครับขอบคุณครับเซตสุดท้ายครับผมเชิญเลยครับ
ที่นั่งมันงงๆเนาะคือตอนแรกอะหนูเข้าใจว่าเดี๋ยวเราไปพร้อมกันหมดไหมแล้วพอไปอ๋อนั่งตรงนี้ถ่ายกับเพื่อน
เออ
นี่เจอเข้าไปแบบงงๆแล้วอมถาม
46ถึง50นะครับผมเซตสุดท้ายผู้โชคดีของเรานะครับวันนี้
อันนี้ริมเกินอ่ะเมื่อกี้พี่ขอไปนั่งตรงนู้นนะไม่ให้ไม่ให้นี่ก็เลยแบบเอ้าทำไมอ่ะ <laughs> ก็งงไปแบบ ไอ้ริมแบบริมมาก
งงคือแบบ
โอเค
ไปทั้งเซตถ่ายทั้งเซตอย่างเงี้ย
มีใคร reflect ไหมครับ โอเค
หงิก
ตรงกลาง reflect กดหน้านิดนึง
ทำไมไม่ให้ไปนั่งตรง
ได้ โอเค นะฮะ
น้องก็คือหันแบบออกทางนู้นไง นี่ก็เลยแบบ ทำไมไม่ขยายขึ้นไปให้ตรงกลาง
โอเค นี่แน่ แชร์1 2 3แชร์
แล้วเหลือที่ไว้ทำไมคะข้างหลัง ไม่ได้ค่ะต้องนั่งตรงต้องนั่งตรงที่ติดสติกเกอร์
โอเค ขอบคุณครับ นี่รอรูปของตัวเองได้เลย อีก3 เดือนนะครับค่อยมาขอรูปนะครับที่ถ่ายไปวันนี้ นานไปเหรอ อ๋อ รูปคู่รูปคู่
เขาถ่ายกันหมดแล้วเหรอ ไปสุดท้ายเลยเหรอ
รูปคู่ทุกคนรัวๆเลยครับรัวๆรัวๆ
แบตหมด แบตหมด
นี่แน่ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าหอประชุมเรามันเป็นตัวโค้งนะครับเริ่มต้นจากฝั่งนี้ขอฝั่งนี้ก่อนขอฝั่งนี้ขอฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ นี่แน่5 4 3 2 1ต่อไป center center ตรงกลางตรงกลาง center นะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย <laughs> ฝั่งซ้าย ได้ไหมถ้านั่งไม่เขินๆก็ยืนได้นะแล้วแต่เลย โอเคไป ได้ให้ถ่ายรูปอีก10วิเดี๋ยวให้ลงมาพักก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องเซ็นรูปที่ถ่ายไปวันนี้นะครับผม10วินะครับรัวๆเลยรัวๆ ครับ10วิ10วิไป โอเคเดี๋ยวให้น้องขึ้นไปพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวน้องจะเซ็นรูปที่ถ่ายไปวันนี้นะครับ Yeah.